สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามา คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1ก่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณครูวราพรหงิกนิกร หรือว่าคุณครูอิ๋วนั่นเองนะคะ และท่านที่สองนะคะ คุณครูนันทนา ศรีวิชา หรือว่าคุณครูเจนนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะว่าการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน เราสามารถทำได้อย่างไรบ้างคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ ก็ทำให้เราได้มิตรสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ที่มีต่อเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านมีต่อเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนบ้านได้นะคะ เช่น การรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารว่างหรือว่าการสังสรรค์ต่างๆนะคะ เราก็สามารถทำกับเพื่อนบ้านได้นะคะ ต่อมานะคะ การออกกำลังกายหรือว่าการเล่นกีฬานั่นเองนะคะ เด็กๆมีเด็กๆคนไหนเคยออกกำลังกายร่วมกับเพื่อนบ้านบ้างคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการไปเที่ยวนอกบ้านด้วยกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ เอ๊ะ ไหน ใครเคยไปเที่ยวนอกบ้านกับเพื่อนบ้านบ้างคะ โอ้โห เก่งกันทุกคนเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็คือการทำความสะอาดชุมชนร่วมกันนั่นเองนะคะ เวลาที่ชุมชนเราสกปรกนะคะ เราก็สามารถร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนบ้านนะคะทำความสะอาดชุมชนเรานะคะ ให้น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูยังมีท่า บริหารร่างกายนะคะ ประกอบเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆลองฝึกทำตามคุณครูนะคะ โดยที่ท่า บริหารร่างกายนะคะ ก็จะมี 7 ท่าง่ายๆนะคะ โดยที่เราจะบริหารร่างกายประกอบเพลงความเกรงใจนั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วทำตามคุณครูนะคะ ท่าที่ 1 2 3 4 5 6 7อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมีเพลงประกอบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เอามือจับไว้ที่ศีรษะค่ะ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ต้องดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไซไร้คุณธรรมประจำตน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไซไร้คุณธรรมประจำตน อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไซไร้คุณธรรมประจำตน เก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองนะคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย